รับเช้าวันใหม่
สนับสนุนโดย โอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอฟ คิว Plus และ แอล สาม by Duo Star Beauty ใหม่ Yaris ที อาร์ ดี Sportivo
กับตกมันส์บันเทิ
แฟนรายการตกมันบันเทิงนะคะพีซวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข
ง
happy happy นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Merry Christmas นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เต้น
ก็วันนี้คริสตศาสนิกชนหลายคนก็คงจะไปเฉลิมฉลองกัน
ค่ะ เออสำหรับพี่ไทยเราก็ฉลองเช่นเดียวกันค่ะ
ได้หมดจัดหมดทุกอย่างนะฮะทุกเทศกาลนะครับ
ได้ทุกเทศกาล
พี่บอยก็ยังไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เดินสายทัวร์ภาคอีสานของเรานะครับ กับกิจกรรมหอมไอดินนะครับ กลิ่นไอรักนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมา วันนี้ก็เหลือเราสองคนซานต้ากับซานตี้
ค่ะ ซานต้าซันตี้นะคะมีกวางเรนเดียร์เกิดขึ้นด้วยนะคะไม่ทราบว่าจะนำของขวัญอะไรมาให้กับพวกเราบ้างแต่เท่าที่รู้วันนี้กวางมีข่าวต่างๆเกิดขึ้นต่อเนื่องจากสาวเจ้าที่เพิ่ง
ครับ อืม <laughs>
อวยพรสำหรับปีให่ม่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้น้องมินนั่นเองนะคะ
ใช ครับผม ใช่แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปน้องมิ้นแล้วเราแจกกระเป๋ากันเหมือนเดิมวันนี้พิเศษเมื่อวานเกริ่นไปแล้วนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาสี่ตองหนึ่งตองสาม สี่ หนึ่ง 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 สาม สาม สามนะครับถ้าตรงกับลำดับที่สิบสี่กับสามสิบก็รับไปเลยนะครับกระเป๋าตกมันบันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่านะครับแล้วก็พิเศษสุดๆนะครับข้อความที่โดนใจนะครับอวยพรเรื่องคริสต์มาสนะครับเราแจกเพิ่มอีกสิบรางวัลเพิ่มอีกสิบใบรวมเป็นสิบสองใบแจกไปเลย
ค่ะ โอ้ วันนี้แจกสิบสองใบเลยนะคะถ้าเช่นนั้นรีบ
ครับ
เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะ
อ่า
สี่ตองหนึ่งตองสามนั่นเองค่ะ
ใช่อย่างพี่บุ๋มเกริ่นเกริ่นไปนะครับก็ต่อเนื่องเลยจากมิ้นท์นะฮะชาลิดานะครับก็เมื่อวานนี้ก็มาอวยพรปีใหม่แล้วก็พูดหลายเรื่องเกี่ยวกับเราด้วย
ค่ะ โอ้โห คือ คือหลายอย่างหลังจากที่พอฉายาดาราที่สมาคม ผู้สื่อข่าวบันเทิงเนี่ยนะคะได้ให้ฉายาดาราสิบคนไปทุกคนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงแรกก็คือว่าทำไมไม่มีมิ้น
ครับ ใช่เพราะว่าคดีมันเกิดขึ้นมาตลอดปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะคุณแม่ของน้องมิ้นเนี่ยจริงๆในที่ประชุมสมาคมนักข่าวนะพี่บุ๋มก็เล่าให้ฟังคือก็คุยก็ถกเถียงกันหลายอย่างแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วพอไปตั้งฉายาหมากแล้วจริงๆเรื่องเนี่ยมันเกิดจากคุณแม่มากกว่า
อ่า มิ้นเยอะ บอกมาสิบอกมาสิ คือ คือคือต้องเข้าใจก่อนว่าจะมีทั้งหมากทั้งคิมทั้งมิ้นเนี่ยที่เป็นตัวละคร
อ่า ถูกต้อง
ถูกต้องไหมคะทีนี้หมากกับคิมอ่ะ
อืม
ติดฉายาหนึ่งในสิบแต่ทำไมมิ้นอ่ะไม่ติดทุกคนก็เลยบอกตายแล้วยิ่งโดยเฉพาะแฟนหมากแฟนแฟนคลับหมากกับคิมนะคะ
คือ
เอ็ม เค เนี่ยนะคะโอ้โหกระหน่ำมากว่าทำไมอ่ะเข้าข้างมิ้นจังเลยอ่ะตอบมาสิ
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันไปโฟกัสจริงๆเนี่ยเรื่องของน้องมิ้นมันไปอยู่ที่คุณแม่ซะเยอะ
อ่า
แต่เราตั้งฉายาตรงที่หมากขึ้นมาเนี่ยก็เลยมันก็เลยคือไปพวกถ้าสังเกตฉายาหมากดีๆนะฮะก็จะไปเอ่อ ป๋าหมากกระชากงอกมันก็เหมือนไปไปไปกินความในแหมศัพท์วิชาการนิดนึงไปกินความเรื่องของคุณแม่
อืม นะ อ่า
อ่าไปแล้ว
อ๋อคือ
อ่าเพราะจริงๆคู่กรณีของหมากเนี่ยคือแม่มิ้นด้วยซ้ำเพราะคนที่จะถุยน้ำลายใส่เรื่องเก่าแล้วไม่อยากเล่าเนี่ยนะ
อ่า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 
คือมันเป็นกรณีพิพาทระหว่างคุณแม่มากกว่า
ไม่ใช่ตัวน้องมิ้น
อ่าไม่ใช่ตัวน้องมิ้นเราก็เลยฉายาป๋าหมากกระชากงอกเนี่ยมันก็ไปกินความรวมถึงคุณแม่แล้วเรียบร้อยคือืกระชากงอกเนี่ยฟังดูมันก็ไม่จริงๆป๋าหมากเนี่ยโอเคทุกคนไปผวนก็ไปตีความกันแต่กระชากงอกเนี่ยผู้ใหญ่เวลาโดนถอนงอกเนี่ยมันก็ดูไม่ดีแต่กระชากงอกเนี่ยมันก็ไปกินความทางนู้นแล้ว
อ ม อ่า อ่า อ๋อก็คือคือจะให้คุณแม่มิ้นมาติดหนึ่งในสิบมันก็กระไรอยู่เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ดารานั่นเองนะคะจะเอาน้องมิ้นมาเป็นตัวละครตัวละครหลักจริงๆไม่ใช่น้องมิ้นแต่เป็นแม่น้องมิ้นอ๋อโอเค
ก็ไม่ใช่ดารา ครับ เป็นคุณแม่นะประมาณนี้นะฮะ
อ่ะเคลียร์กันไปนะจ๊ะ
อ่าแล้วก็เมื่อวานคนในโซเชียลนะพี่บุ๋มนะก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงขนาดว่าแหมมิ้นท์นะ
ค่ะ
backup ดีสิเอออะไรขนาดนั้นคือผูกกันเป็นเรื่องดราม่าเวลาประชุมสมาคมนักข่าวเนี่ยเราก็ประชุมกันอยู่ในห้อง
เออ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  ใช่ จะบอกให้เลยนะคะว่านักข่าวที่นี่เนี่ยนะคะนักข่าวสามสิบกว่าคนเนี่ยไม่กลัวอำนาจใดทั้งสิ้นน่า
อ่า จริงๆบอกว่าเป็นแฟนกับทายาทโบนันซ่านะซีถึงไม่กล้าไปตั้งฉายาบอกไม่เกี่ยวจริงๆนะคุณผู้ชมแฟนคลับต้องชี้แจงเลยนะครับก็ส่วนเรื่อง
น่ากลัวนักข่าวมากกว่าค่ะ อืม ไม่เกี่ยว
สาวคนสนิทนะฮะของหมากนะตอนนี้คิมเบอร์รี่เนี่ยก็โพสต์ผ่าน
ค่ะ
ไอ จี ว่าถึงจะสนิทกันแค่ไหนก็ไม่ควรล้ำเส้นเนี่ยก็ต้องให้เกียรติและเกรงใจกันบ้างนั้นมิ้นก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับตนและคุณแม่คือหลายคนก็พยายามโยงกันอีลุงตุงนางกันไปหมดเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่านะครับเพราะว่าคนตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันก็คือมีคนใช้ชื่ออินสตาแกรมเหมือนคุณแม่ของเธอไปคอมเมนต์ต่อว่าแฟนคลับของหมากด้วยถ้อยคำรุนแรงนะครับก็ทุกคนก็เอาไปโยงกันหมดเลยตอนนี้
ก็ อืม นะคะก็ต้องพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะคะแต่นักสืบพันทิพย์เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะคะในการสืบว่าเจ้าของต้นเรื่อง
นะ ถูก
ไอ จี นั้นเป็นใครนะคะเป็นแม่น้องมิ้นจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องไปตามหาอ่านเอาเองนะคะ
เนี่ย เขาไปแกะรอยกันมานะเขาคนคนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขามีความเชื่ออยู่ลึกๆนะว่าคือตัวจริง
เออ
เพราะแกะรอยเขามีเขามีเรียกว่าไทม์ไลน์ชัดเจนว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ใช้ชื่อ
อืม
ไอ จี นี้แล้วตอนหลังไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ แต่สิ่งที่ดิฉันสงสัยคือ
อืม
ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมนั่งจ้องการเปลี่ยนแปลง อินสตาแกรมชื่อ อินสตาแกรมณวันเวลาคือ
เอ อ
capture มา
อืม
เป๊ะมากๆเลยอะ
คือเรื่องชาวบ้านเนี่ยก็อยู่ในไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใครหรอกเราก็อยากรู้
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเจนนี่อะ
เออจริงๆ
ตั้งแต่สมัยเจนนี่มีการสืบด้วยว่าเห็นไหมมุมเก้าอี้โซฟาตัวนี้เนี่ยเป็นของพี่เอแน่ๆน่ากลัวมากค่ะจริงๆค่ะ
อืมแต่บางบางเรื่องเราก็ต้องให้นักสืบเขาเหมือนกันนะ
เออนักสืบเขาแบบ
บางอย่างเคสเคสเคสโทรศัพท์มือถือนี่ก็เรียกว่าค่อนข้างชัดนะตอนนั้นนะแต่ถึงแม้เจ้าตัวจะยังไม่ออกมายืนยันนะแต่ตอนนี้ไปฟังเสียงมิ้นท์นะพูดฉายาเรื่องเรื่องฉายาหน่อยเพราะตัวเธอเองเนี่ยเธอก็แบบแอบงงเหมือนกันนะเพราะเธอก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องได้ฉายาแน่ๆแต่ไม่มีนะฮะแต่ว่าไปฟังฉายาของหมากที่ไปกระทบแม่ของเธอเชิญครับ
อืม ใช่ ค่ะ อ้าว ค่ะ
ไม่มีความเห็นอะไรอ่ะเพราะว่าก็เหมือนเป็นฉายาที่ตั้งขึ้นมากันเพื่อแบบ ปีนึงมันก็จะมีอยู่แล้ว ตอนแรกคิดว่าตัวเองต้องโดนด้วยซ้ำก็คือทำใจไว้แล้ว <laughs> แต่ว่าไม่มีก็งงๆค่ะ
ตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าคุณแม่ก็เจอข่าวเยอะเหมือนกัน
ใช่ประหนึ่งว่าเป็นแบบว่ามินชลิดา ค่ะคุณแม่ก็เฉยๆปกติอยู่บ้านทำงานค่ะแล้วก็ไปทำงานด้วยกันปกติไม่ไม่ได้มีการแบบ กระทบกระเทือนอะไรอาจจะมีแบบเข้ามาใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะก็เหมือนเอวเอี่ยวด้วยแต่ว่าก็ขำๆค่ะก็ถือว่าเป็นฉายาสิ้นปีละกันเนาะ
แหมนะฮะก็เมื่อวานนี้มิ้นก็มาพูดถึงเอ๊ะทำไมมีอุปกรณ์เพิ่ม
ฟังข่าวน้องมิ้นแล้วหนาวอะค่ะ
<laughs> ไม่หลายคนนะดาราบอกว่าเจอฉายาอย่างพี่บุ๋มเองวันนั้นมาให้สัมภาษณ์แต่เราบางบางส่วนอาจจะไม่ได้ออกอากาศเนี่ยพี่บุ๋มบอกว่าถึงกับมือเย็นมือเหงื่อออกหมดเลย
ค่ะ ค่ะ คือเอาอย่างนี้นักข่าวโทรมาค่ะ ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวกันสี่โมงเย็นกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ
เออ
คือบุ๋มอะโดนเรียกตัวมาก่อนหน้านั้น
สัมภาษณ์ใช่ไหม
แล้วก็บอกว่ามาสัมภาษณ์เรื่องฉายาที่ได้รับในปีนี้หน่อย เชื่อไหมคะ บุ๋มอยู่ในวงการมา สิบสี่ ปี บุ๋มแบบตื่นเต้นมากกับฉายา เพราะว่าอะไรแต่ละอันเนี่ยแรงๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ลุ้นทุกปีขณะที่เปิดหน้าหนังสือพิมพ์ว่าอย่ามีฉันเลยนะ
อ่า
อย่ามีฉันเลยนะ แต่ปีนี้พอนักข่าวถึงขนาดโทรจิกตัวเนี่ย
อืม
เชื่อไหมคะว่าขับรถมาเหงื่อออกมือนะ
คือฉายาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันสะท้อนภาพวงการบันเทิงตลอดทั้งปีก็ต้องยอมรับอีกว่าส่วนมากเนี่ยมันจะเหน็บเหน็บแนมแนมอะไรประมาณนี้แต่ของพี่บุ๋มเนี่ยหลายคนก็บอกว่าถือที่ดีที่ถือว่าเป็นฉายาที่ดีที่สุดของปีนี้
กลัวมากอะ อืม ดีใช่ ดีที่สุดของปีนี้
อ่าคือเป็นในทางบวก
เป็นในทางบวก เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องงานสังคม
อ่า
แต่ค่อนข้างจะแบบว่ามีข่าวเยอะหน่อย
ครับ
ก็เลย ถ้าเกิดไม่เล่นข่าวบุ๋มก็คงกระไรอยู่ เพราะว่า
อืม
มีนักข่าวส่งฉายาบุ๋มเข้ามาเยอะมาก
ใช่นะครับ
อันนี้อันนี้ถือว่าตรงจุดที่สุดแล้ว
อืม
แล้วก็ถ้าพูดถึงในฉายาของบุ๋มเองขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางสมาคมนักข่าวบันเทิงมาก
อ่า ครับ
มากๆเลยนะคะ ในในส่วนของการตั้งฉายาให้ เพราะเชื่อไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเดินไปไหน ทุกคนเรียกบุ๋มซื้อเจ๊หมดเลย ขอบคุณมาก
อ่ะ
น่าจะอยู่อยู่อยู่กับติดตัวอีกสักครึ่งปีอะค่ะ
ใน ในแวดวงเขาพูดกันว่าไงบ้างพี่ฉายา
ตรงตัวมากใช่เลยทุกคนเดินเข้ามา
ครับ ของคนอื่นๆนะคนอื่นๆเขาชอบอันไหนอ่ะ
แต่ถ้าเกิดของคนอื่นๆเนี่ย คู่จิ้นหินแกรนิต
คือเห็นภาพแล้วชัดเจนมาก
อันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอยากเห็นหน้าคนตั้งมาก
ไม่แต่น้องแต่น้องแต่แต่เราก็ต้องเป็นความลับเราเปิดเผยไม่ได้เนี่ยนะแต่น้องสองคนก็น่ารักนะโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์เนี่ยน้องบอมธดินกับน้องริชชี่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็ยอมรับแหละก็รู้ตัวว่า
อืม
พี่หมายถึงการแสดงของผมหมายถึงการแสดงของหนูใช่ไหมหนูก็ยอมรับแหละแต่ตอนนี้หนูก็พยายามเรียนอยู่จริงๆ
ค่ะ อืม
คือสองคนนี้ก็ยอมรับว่าเหมือนเป็นการเตือนสตินะว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันหินแกรนิตจริงๆอ่ะ
อ่า
อ่า
คือคือคำฉายาเนี่ยนะคะ บางทีตัวแฟนคลับเองอ่ะคนเขารักเขาไงเขาก็จะออกมาปกป้องบอกอุ้ยจะไปว่าเขาแรงขนาดนั้นทำไมนักข่าวอย่างนั้นทำไมนักข่าวอย่างนี้
ครับ อ่า
บางทีก็ต้อง เหมือนกับเปิดใจรับฟังบ้างเพราะนี่คือกระจกสะท้อนที่ดีที่สุดในการในพฤติกรรมของตัวเองหรือว่าการทำงานของตัวเองอ่ะปีหน้าก็ปรับกันไปจะติดโพหรือไม่ติดโพกันอีกก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ
ฮะ ครับ ไปกันที่อีกเรื่อง Talk of the Town เมื่อวานนี้จริงๆเหตุเกิดตั้งแต่ค่ำวันก่อนสำหรับที่เรื่องราวที่คุณน็อตนะแฟนหนุ่มของชมพู่อารยาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่คฤหาสน์หรูคือเป็นที่พูดกันทั้งข้ามคืนมาเลย
อืม โห เอา เอาเอาอย่างนี้มันจะมีหน้า popular ใน Instagram
ฮะ
เป็นภาพชมพู่อารยาพรึบไปหมดเลย
โอ้ถูกต้องนะก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เจอตัวชมพู่แต่ไปเจอ ว่าที่สะใภ้เล็กรังสีสิงห์พิพัฒน์นะครับก็ปูปรยาซึ่งเป็นหนึ่งในแขกที่ได้รับเชิญแบบงงๆไปร่วมงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของชมพู่อารยาเมื่อคืนก่อนเนี่ยนะฮะชมพู่ก็เลย
แอะ ค่ะ ค่ะ
ปูปรยาก็เลยต้องออกมาตอบคำถามแทนชมพู่นะครับเพราะว่าอยู่ในพิธีด้วยนะครับก็เจอตัวปูปรยาครับก็เลยถามถึงเรื่องบรรยากาศการขอแต่งงานของว่าที่พี่สะใภ้เนี่ยก็ปูก็บอกว่ารู้สึกว่าอินนะครับเพราะอยู่อย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
นี่ เปิดประตูออกมานะคะจากนั้นก็มีพลุปัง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 มีหิมะโปรยปลายลงมา
หิมะเทียมด้วยนะ อ่ะคือบรรยากาศ
ตอนแรกตอนแรกดูนะชมพู่เดินเข้าไปรับดอกไม้เองเพราะนึกว่ามีคนเอามาให้ตามแบบฟอร์มแต่ผลปรากฏว่าก็น็อตก็นะคะก็ถือ
อ่า นี่
อ่าก็ถือถือได้ว่ามากระชากดอกไม้มาแล้วก็บอกว่าให้พลุจุดไปเรื่อยๆจนกว่าชมพู่จะตอบรับการแต่งงานค่ะ
โอ้โห ใช่คือบรรยากาศนี่แบบแหมซึ้งจริงๆนะฮะ
นี่ขนาดแค่ขอแต่งงานนะยะ
คืออลังการคือเบื้องหลังไมค์เนี่ยเขาบอกว่าน็อตเนี่ยเหมือนหลอกล่อให้ชมพู่ไปที่บ้านพี่สาวที่แถวแถวถนนสุขสวัสดิ์นะฮะก็บอกว่าจะไปงานเลี้ยงคริสต์มาสกันแต่พออยู่ในบ้านเนี่ยข้างนอกเขาก็เตรียมงานเรียบร้อยพอเปิดประตูออกมาก็เป็นบรรยากาศอย่างที่เห็นนี่ก็ถึงกับหลั่งน้ำตานะปูปยาเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์แทนความรู้สึกนะบอกว่าตัวเองก็รู้สึกอินนะครับแล้วก็ซึ้งแทนชมพู่ด้วยนะครับที่ถูกน็อตวิสรุตเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานในบรรยากาศที่สุดอลังการที่บ้านของพี่สาวฝ่ายชายเนี่ยแล้วก็บอกว่าเตรียมเซอร์ไพรส์มาพักใหญ่นะครับโดยบอกว่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มีปาร์ตี้คริสต์มาสอย่างที่บอกแล้วก็ ปูปายาเมื่อวานนี้หลายคนก็พยายามจะง้างปากเลิกเลิกแต่งงานของชมพู่แต่ปูก็ก็ถือว่าดีบอกว่าเอาให้ทั้งคู่เขาบอกเองดีกว่า
ค่ะ อ่า
ขนาดคุณแม่ของฝ่ายชายซึ่งเจ๊แหม่มเมื่อวานนี้ก็พยายามสนิทเนี่ยนะพยายามหลอกล่อถามนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ พยายามเตาะถามไปเรื่อยๆยังไม่ยอมบอกนะคะยังไม่บอกค่ะจนกว่าบ่าวสาวเขาจะออกมาบอกเองนะคะว่าเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่เขาคงรอให้พร้อมจริงๆแหละเพราะคู่นี้เขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรทั้งสิ้นนะคะ
คุณแม่ก็ไม่ยอมบอก ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วก็เมื่อวานนี้หลายคนก็พอทางชมพู่ถูกขอแต่งงานแล้วก็ไปกดดันทางปูปยาอีกสิ
ก็ยัง
ว่าโน้ตนะเมื่อไหร่
ยัง โอ้
ง่ายไหมล่ะ
คุณโน้ตอะเมื่อไหร่ก็ได้แต่ที่ดิฉันเคยง้างปากคุณปูมาแล้วเนี่ยคุณปูต่างหากที่เป็นคนยังเซโนอยู่จ้ะ
อืม อ๋อยังยังไม่พร้อมเนี่ยเหรอยังรอระยะเวลา
ปูบอก ปูบอกหนูยังเด็กอยู่เลยอ่ะหนูทำงานมาตั้งแต่เด็กอ่ะหนูยังไม่ได้เที่ยวยังไม่ได้เห็นโลกใบนี้สักเท่าไหร่เลยปล่อยหนู
อ๋อ ใช่
ใช้ชีวิตหนูก่อนได้ไหม
แล้วหลายคนก็ไปเทียบเคียงกรณีที่คุณน็อตแหมเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่กับชมพู่เนี่ยนะฮะก็บอกว่า
ค่ะ
คนก็ไปถามเราว่าแหมโน้ตจะต้องเซอร์ไพรส์เท่าแบบพี่น็อตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงปูก็บอกว่าแหมมันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจริงๆแล้วมันก็คนละสไตล์กันนี่แหละนะ
อืม ค่ะ ใช
นะตอน่นี้ก็ทุกคนเนี่ยก็มีความสุขมากคือตูปูเองก็ยังไม่ได้คิดถึงงานแต่งงานนะครับเดี๋ยวอีก สองสาม วันเนี่ยอีกสองวันนะวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เขาจะยกครัวกันไปนู่นเลยไปเที่ยวส่งท้ายปี
นิวยอร์ก
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นิวยอร์กนะครับก็ไปฟังเสียงปูปยานะครับพูดถึงวินาทีที่ร่วมอยู่ในบรรยากาศแห่งความโรแมนติกเมื่อค่ำคืนก่อนครับ
อือหือ ตื่นเต้นเนาะ
ซึ้งมากค่ะน่ารักมากพี่น็อตเขาเตรียมไว้ดีมาก ปูไม่อยากเล่ารายละเอียดมากเพราะว่ามันเป็นวันของพี่ชมอยากให้พี่ชมพูดเองดีกว่าแต่ว่า ก็เห็นความตั้งใจของพี่น็อต แล้วก็อบอุ่นมากค่ะครอบครัวอยู่ทุกคนจริงๆทางบ้านเขาเตรียมไว้แล้วค่ะแต่ว่า พี่ชมเขาก็เซอร์ไพรส์มากนะคะก็น่ารักเพราะเขานึกว่าเขาจะมางานปาร์ตี้คริสต์มาสตอนแรกเห็นพี่ชมเห็นพี่น็อตมีความสุขเราก็รู้สึกดีตามไปด้วยแต่ตอนนี้ปีหน้าขอให้เป็นปีของเขาก่อนละกันปูขอทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวปีถัดไปเดี๋ยวว่ากันอีกที แหวนแหวน อ๋อ เรื่อง ไซส์เพชรไม่สำคัญค่ะ หัวใจพี่น็อตค่ะ
แหวนไม่สำคัญสำคัญหัวใจพี่โน้ตเพราะว่าเมื่อวานนี้
ที่เราเห็นแหวนของชมพู่นะคะมีคนเขียนว่าเอ่อ
พี่น็อตนะ สิบกะรัต
ขอ ขอโทษค่ะอันนั้นแหวนหรือไข่ห่าน
<laughs> ว่าสิบกะรัตอ่ะแล้วคือ
ใหญ่เท่าลูกตาดำดิฉันเลยอ่ะ
ราคาที่เปิดเผยมาเนี่ยเขาบอกว่าสิบล้านแต่ในใจลึกๆผมเชื่อว่ากว่า
ฮะ อุ้ยน้ำใสมาก
ใสมากสิบล้านอ่ะ
น้ำใสมากขอโทษเถอะค่ะเป็นแบบหนึ่งหนึ่งในตองอูเลยมั้งน่ะแหวนวงนี้นะคะต้องถือได้ว่าเออแค่แหวนอย่างเดียวสินสอดนี่ยังไม่ยังไม่คิดนะยังไม่คิด
จริงๆ นะครับ ไม่พี่บุ๋มแล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่แหวนมั่นไม่ใช่แหวนแต่งงานด้วยนะ
อืม
แหวนขอแต่งงานอ่ะแค่วันขอสิบกะรัตถูกป่ะ
เหรอ
เอาวันแต่งมันก็ต้องมีอีกถูกป่ะ
ตายแล้วไฮโซโบใหญ่มากเลยนะ
เออไม่รู้จะรวมกันแล้วสิกี่กะรัตก็ไม่รู้
เอออ่ะแต่แต่บ้านฝ่ายชายเขารวยนะอ่ะก็ให้เขา
ก็ไม่เป็นไรมีฐานะก็เอาสมฐานะนะ
นะ
นะครับก็ช่วงนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทางตกมันบันเทิงก็สรุปข่าวบันเทิงประจำปีนะก็ประมวลกันดูนะครับว่าปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับวันนี้มาถึงคิวของดาวรุ่งพุ่งแรงประจำปีนี้
ค่ะ อืม ถูกต้องว่ามีใครกันบ้างนะคะที่จู่ๆก็โผล่เข้ามาจากผลงานโผล่เข้ามาจากหน้าตาแล้วก็การ
ครับ อ่า
acting ที่โดนใจทำให้มาอยู่ในใจของประชาชนได้อย่างรวดเร็วนะคะในปีที่ผ่านมาอ่ะมาดูคนแรกกันนะคะ
อ่า
นางเอกมาดคุณหนูคนนี้ค่ะน้องมิวนิษฐานั่นเองนะคะแจ้งเกิดจากซีรีส์คุณชาย
โอ้โห ตระกูลคุณชายใช่ไหม
เมื่อปี ตระกูลคุณชายทั้งหลายเนี่ยนะคะ
พุทธิพัฒน์รัชชานนท์อะไรตระกูลนี้
โอ้ใช่แน่นอนดังมากเลยนะคะแล้วก็มาประกบกับนางเอกฮอตชมพู่อารยาในบทที่เป็นรองทุกด้านแต่มิวกลับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยทั้งรักและสงสารร้องไห้ตามเธอ
อ่า เออ
นะคะด้วยบุคลิกที่จริงใจเรียบร้อยอ่อนหวานดังนั้นนะคะต้นสังกัดไม่รอช้าค่ะจับประกบพระเอกซุปตาพันข้าวเหนียวณเดชน์คุกิมิยะในละครเรื่องใหม่ทันทีเลยค่ะ
ต้องให้นางนะมิวนิษฐาเนี่ยเรียกว่ามาแรงจริงๆปีนี้นะครับก็อีกคนนึงนะครับก็ต้องยกให้แพทริเซียกู๊ดครับที่ผ่านมาก็มีละครมาแล้ว สองสาม เรื่องพอเป็นที่รู้จักนะครับแต่ ที่ไก่วรายุทธเนี่ยคว้าตัวมาโชว์ฝีมือประกบพระเอกสนยุคอีกครั้งนะไม่ทำให้ใครผิดหวังนะครับตีบทแตกกระจุยโดยเฉพาะซีนอารมณ์เค้นน้ำตานะครับชนะใจแฟนๆไปเต็มๆเลยสำหรับน้องแพทริเซียปีนี้
นะคะแล้วอีกคนหนึ่งค่ะที่เป็นสาวหน้าหวานของเราเหมือนกับชื่อของเธอคือน้องน้ำตาลพิจักขณานะคะคนนี้เนี่ยค่อยๆไต่ความนิยมขึ้นมาค่ะแล้วก็ชิมลางกับบทดราม่าหนักๆมาโดยตลอดเรื่องแรกกับรุ่นพี่คุณเคนธีรเดชนะคะที่ทุกคนก็จับตามองว่าไหวหรือไม่ไหวแต่ผมปรากฏว่าสอบผ่านไปที่เรียบร้อยจนกระทั่งมามาเล่นกับพระเอกอีกคนหนึ่งคือเคนภูมิภูมินะคะเป็นสาวมาดกวนนะคะอุ้ยเธอเรตติ้งดีมากสำหรับเรื่องนี้นะคะเขาเลยเรียกว่าคู่จิ้นฟันจอบเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการทันทีนี่คือเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งกับโป๊ปนั่นเองค่ะ
อ่า สองเคนเลย อ่าครับผมส่วนพระเอกดาวรุ่งของ Exact ปีนี้นะครับก็คือหนีไม่พ้นใครนะครับนอกจากพุทธพุทธิชัยเป็นดีเจพุทธเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็กำลังขึ้นหม้อเลยนะฮะเพราะว่าแม้จะเป็นพิธีกรและก็ดีเจมาหลายปีเนี่ยก็อยู่เงียบๆก็เป็นดีเจก็จัดรายการมาเรื่อยๆนะฮะแต่มาฮอตปีนี้นะฮะเพราะว่ามีเจ๊ดันเนี่ยเป็นวิววรรณรสนะครับแล้วก็จุ๋ยวรัตยาแล้วก็
อืมอืม
พ่วงด้วยข่าวกิ๊กกับสองสาวคือบางทีเนี่ยมีผลงานถ้ามันบวกด้วยข่าวไปอีกสักนิดนึงเนี่ยโอ้โหมันไปเร็ว
ค่ะ อ่าอ่าอ่า กระแสมันจะเป็นที่น่าสนใจมากว่าจริงหรือไม่จริงใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ
นะคะแต่ของคู่นี้ขอพูดเองค่ะนะคะคุณม้าจุฑาวุฒิและคุณต่อธนภพนั่นเองนะคะจากซีรีส์ฮิตฮอร์โมนนะคะคือปีนี้เนี่ยค่าย
อ่า
จี ที เอส ส่งขึ้นจอใหญ่เนี่ยให้ถอดเสื้ออวดกล้ามกันแน่นๆในหนังสยองขวัญค่ะ The Swimmers นะคะซึ่งแม้หนุ่มม้าจะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าฝีมืออาจจะยังแบบนิดอีกนิดนะอีกนิดนึงนะแต่ขอโทษค่ะความเป็นดาวรุ่งของเขาก็ไม่สามารถสกัดข่าวของเขาได้นั่นเองนะคะ
น่า คือต้องยอมรับเนี่ยว่ามาร์ทเนี่ยอาจจะ ตุ๊ปัดตุ๊เป๋เล็กน้อยคืออย่างต่อเนี่ยเวลาแสดงเนี่ยคือต่อเวลาเขาแสดงเขาเหมือนไม่แสดงเหมือน
อ่ะอ่ะอ่ะ
character เขาเขาเป็นอย่างเงี้ยกวนๆเขาอยู่อย่างเงี้ยแต่มาร์ทเนี่ยอาจจะอยู่ในฮอร์โมนอาจจะแบบหนึ่งพออยู่ใน
อืม อืม ค่ะ
หนัง The Swimmer ก็ต้องยอมรับว่ายากเพราะว่าในหนังเนี่ยมาร์ทเป็นตัวที่มันเก็บงำความลับความอะไรไว้ไว้หลายอ่ย่างมาก
ใช พอพอเล่นบทเก็บงำเนี่ยแต่ถ้าเกิดตาไม่ตาหรือสีหน้าเพราะหนังเนี่ยมัน
ตาไม่ได้นะ
capture แค่นี้ไงถ้าเกิดมันแสดงสีหน้าได้ไม่ชัดเนี่ยนะคะก็อาจจะมีปัญหาได้กับสำหรับน้องที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่หรือว่าการตีความของประชาชนนั่นเองนะคะไม่เป็นไรค่ะบุ๋มเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องมีผลงาน
ครับ เออ ใช่ แต่ถือว่าแต่ถือว่ามาใช้ได้นะขนาดนี้ก็ใช้ได้นะครับ
มาก็โอเคนะ ก็โอเคนะ
อีกคนนึงหลายคนบอกว่ายังไม่ใช่ดาราแต่ตอนนี้เรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว
โอ้ยิ่งกว่าซุปตาค่ะเธอมี photobook ของเธอแล้วนะคะก็คือน้องวันใหม่นั่นเองนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกระแสของเธอแรงมากถึงขนาดที่
นี่ ฮะ
ไอ จี ของเธอทะลุล้านไปแล้วค่ะ
จริงๆวันใหม่เนี่ยนะผมยอมรับเลยนะพี่บุ๋มนะ
ค่ะ
บางวันที่เครียดเครียดนะ
อืม
เข้าไปดู ไอ จี น้องวันใหม่อ่ะคือนางก็จะพูดอะไรของนางไปเรื่อยแล้วก็
มีความสุข
ดูแล้วยิ้มอ่ะ
คือนางนางเป็นคนน่ารักโดยธรรมชาตินะคะแล้วก็ครอบครัวนี้เลี้ยงให้เธอมีความสุขมากๆมีรอยยิ้มเป็นคนที่เล่นตลอดแล้วไม่แบบมานั่งเก๊กภาพว่าฉันต้องสวยอ่ะนะคะจะเปื้อนจะขนมจะอะไรเธอเป็นมีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะสำหรับน้องวันใหม่เนี่ยนะคะก็ได้ความน่ารักของทางบ้านฉัตรบริรักษ์เนี่ยกันไปเต็มๆนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะมี
เนี่ยดูสิ ใช่
follower ใน Instagram ที่คอยตามดู
ครับ
ด้วยความสุขนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ขยันเหลือเกินในการอัปโหลดความน่ารักของหนูน้อย
อืม ใช่นะครับและที่แจ้งเกิดนะครับปีที่ผ่านมาต้องยอมรับนะเราอยู่มูลนายทีวีอยู่อสมทเองเนี่ยนะเรายังต้องใช้คำว่าเหลือเชื่ออ่ะพูดตรงๆนะครับ
ค่ะ ใช่
Love Sick The Series เนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ย
ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะ
คือกลุ่มกลุ่มกลุ่มเป้าหมายอย่างพี่บุ๋มอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้อ่ะพูดกันตรงๆ
อ่า ไม่ ไม่ได้ดูแล้วก็ขอโทษเราไม่รู้จักเน็ตไอดอลเพราะว่าเน็ตไอดอลเนี่ยจะเป็นคนที่เขาดังในกระแสโซเชียล
มัน อ่า ใช่ ฮะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานเนี่ยเราไม่ได้ตามเรื่องนี้
อืม แล้วละครเรื่องนี้มันกลุ่มวัยรุ่นจริงๆนะครับแต่พอสักพักเนี่ยเฮ้ยทำไมกระแสไว้กับตันหรือว่าในเรื่อง Love Sick เนี่ยคือปุณกับโน่เนี่ยเฮ้ยคนพูดถึงเขาก็ลองไปลองดูเออแล้วดูแฟนคลับเนี่ยตามแบบติดขนาดนี้นะฮะแล้วที่ภาพที่ทำให้เห็นชัดที่สุดก็คือตอนที่ไว้กับกัปตันเนี่ยเดินทางไปโครเอเชียกับ
จริง ดูดิ
NineEntertain เนี่ยนะ
ค่ะ
สนามบินที่สุวรรณภูมิเนี่ย
กรี๊ดเหมือนเกาเกาหลีอ่ะเหมือนเหมือนนักร้องเกาหลีมาที่เต็มทางเดินทางเชื่อมนะคะแต่กลับกลายว่าเสียงกรี๊ดดังมากแล้ว
เหมือนเกาหลีมา ใช่ นี่แฟนคลับชาวจีนมา
แฟนคลับชาวจีนจากต่างประเทศก็ตามมาด้วย
ครับ
นี่คือเรื่องเหลือเชื่อมากว่ากระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันทำให้คนคนบางคนดังดังดังกว่าในทีวีอ่ะ
อ่า ถูกต้องนะครับ
จริงค่ะ
บางอย่างเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณแม่ดูทีวีอยู่เนี่ยบางทีอาจจะอยู่ในแค่จอสี่เหลี่ยมแต่ลูกๆหลานๆเนี่ยเขาไปไกลในโซเชียลเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายสิ่งที่ผู้ปกครองอาจยังไม่ได้รู้
ถูก เออวันนี้มีคนชมว่าวันนี้คุณบุ๋มดูเด็กลงมากเหมือนยี่สิบกว่าเอากระเป๋าไปเลยค่ะชอบส่วนตัว <laughs> ขอบคุณนะคะ
อ่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับนำเสนอเรื่องดาวรุ่งเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแน่นอนวัฏจักรวงการบันเทิงมันมี
ค่ะ รุ่งก็ต้องมีร่วงค่ะ
หลังโฆษณามาติดตามครับ
<laughs> จะติดก็
ตกมันส์บันเทิง ตกมันส์บันเทิง
อ่ากลับมาช่วงนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าทุกปีจะมีดาวรุ่งแล้วก็ดาวร่วง
ติดหรือเปล่า
ใช่นะฮะก็ไม่พี่บุ๋มไม่ติดแน่นอนนะครับคนแรกเนี่ยก็ต้องยกให้คนนี้เลยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับพลอยเชอร์มานนะครับกรณีของเธอนะครับก็เรียกว่าสมฉายาปากปลาร้าหน้าเป๊ะปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็ดึงแขนนักข่าวหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งนะครับเพราะว่าของขึ้นนะครับที่ถูกจี้ถามคู่กรณีนิ้วกลางจิ้มเค้กใน
กลัวกลัวกลัว อืม
อินสตาแกรม นะครับก็ พลอยก็เฉยไฉบอกว่าไปด่ายายข้างบ้านนะครับแต่นักข่าวเนี่ยก็ไปถามต่อคือน้องนักข่าวคนนั้นเนี่ยก็พูดได้เนี่ยเดรินิวเนี่ยนะครับก็ไปถามเป็นน้องอถามก็ด้วยกิริยาปกตินะถ้าหลายคนดูคลิปมาตลอดทั้งปีเนี่ยก็ไม่ได้มีกิริยาเกรี้ยวกราดก็ต้องยอมรับทุกวงการนักข่าวมีดีมีไม่ดีเวลาพี่บุ๋มเจอนักข่าวจะรู้ใช่ไหมว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
ถามแบบนี้กับอารมณ์สีหน้าท่าทางอ่า
มา มาหวังหวังดีหรือไม่หวังดีเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไปจี้จุดมากๆเนี่ยด้วยด้วยความที่เขาเป็นนักข่าวเนี่ยแล้วก็ได้อยู่ต่อหน้ากล้องบางทีขอบเขตของเราอ่ะตัวดาราเองต้องเก็บกดแล้วก็ต้องใช้คำว่าเก็บอารมณ์ต้องใช้คำว่าเก็บกดก่อนนะแล้วเก็บอารมณ์ให้มากกว่า
อืม ครับ เก็บอารมณ์ อืม ครับ
ให้มากกว่าปกติเพราะเราอ่ะคือคนที่โดนกล้องอยู่อยู่กับสีหน้าของเราดังนั้นบางที
ใช่
การถามตรงๆถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกแต่บางอย่างพอความเป็นดาราปุ๊บมันทำไม่ได้
อืม แต่เฉพาะกรณีนี้นะเราก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคือน้องเดลินิวคนนี้ก็ถามด้วยด้วยด้วยไม่ได้ไม่ได้เกลี้ยกล่อม
อืม ค่ะ ไม่ได้ทำกันบ้านแต่น้องอ่ะไม่ได้ทำกันบ้านมาแน่นพอคือบางทีเนี่ยแต่ว่าจะยิงคำถามเข้าไปเนี่ยถ้าตัวเองข้อมูลไม่แน่นพอเนี่ยก็อันตรายนะลูก
อ่า อืม ครับ อืมนะครับนะครับก็เกิดเกิดกรณีหลายอย่างเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับก็น้องนักข่าวก็บอกว่าต้องปกปิดแหล่งข่าวนะครับก็
อืม โอ้ยมีหน้าคนนี้มาแล้วต้องพูดถึงเลยค่ะคุณบอมธนินนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าการแสดงที่หลายหลายคนบอกว่ามันมันมันแข็งมากนะคะจนทุกคนล้อกันหมดเลยเนี่ยไม่พอยังมีคลิปของน้องโฟกัสออกมาอีกนะคะมันทำให้ชื่อเสียงของผู้ชายคนนี้มันหล่นหวบขึ้นไปทันที
อ่า ครับ อืม ใช่ คือคบกันสองปีเนี่ยโดยเฉพาะโฟกัสออกมาเปิดเผยนะครับแต่ยังไม่เปิดตัวคนเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่ได้ให้เกียรติกัน
ค่ะ อืม
นะทั้งๆที่รู้อยู่ว่าโฟกัสกับบอมเนี่ยคบกัน
คือฉันก็ไม่ได้ไก่กาจากไหนนะคะเป็นที่ยอมรับในสังคมเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากว่าคุณเองนั่นแหละที่มีสาวเยอะ
อ่า อ่า
นะคะพอมีสาวเยอะแล้วคุณยังจะมาอะไรกับฉันอีกเนี่ยมันมันก็เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ร้องห่มร้องไห้แต่คนนี้เนี่ยนะคะน่าจะร่วงของจริงเพราะว่าถึงขนาดโดนปลดออกจากละครสองเรื่องกลางอากาศค่ะน้องวาวาหรือฉายาว่าอะไรนะ
ครับ นี่ จำไม่ได้แล้วเยอะ
อะไรนะดาวเทียม
เอาดาวเทียมไม่เจียมตัว
อ่าใช่
ครับผม อ่าคือเปรียบเสมือนเหมือนยังไม่ได้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอะไรกันมากมายแต่ก็ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ่ะแล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวกับคุณอุ๊บวิริยะอีกนะคะจริงไม่จริงต้องไปถามทั้งสองฝ่ายเองก็แล้วกันนะคะแต่กับพี่ตู่เนี่ยมีปัญหาอะไรกันเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ยาวค่ะดิฉันแอบสืบมาข้างใน
โอ้โหหลังไมค์เนี่ยเขาเมาส์กันแรงมากนะส่วนคนนี้นะครับใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามเนี่ยปีนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ปีของใบเตยจริงๆเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ก็เจอมรสุมข่าวมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกกับเกาเหลานะครับกับสาวเซ็กซี่เปิ้ลไอรินนะครับก็ต้นเหตุจากเลิฟซีนดูดดื่มของแฟนหนุ่มแมนธนพลนะครับในฉากเเรื่องหนึ่งของภาพยนตร์นะครับต่อมาเนี่ยใบเตยก็โดนโจมตียับแล้วก็มีการแต่งตัวโป๊ะๆเข้าวัดเข้าวาอะไรก็ไม่รู้
เออ ใช่น้อง ค่ะ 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 แล้วก็ เป็นดาราคนแรกนะคะที่ได้ ไอ จี แอนตี้เยอะที่สุด
จริงๆนะครับตอนหลังก็ถูกจับตาว่าเธอนั่นแหละสร้างขึ้นมาเอง
อ่ะมีข่าวหลายกระแสมากเลยนะคะแต่ที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามปีหน้าสู้กันใหม่ค่ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวสรุปข่าวทั้งปีมาให้ชมกันอีกนะฮะรวมถึงข่าวอื่นๆด้วย
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกเอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะที่มา
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอส เอสกับเรา ค่ะสวัสดีค่ะ
เทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง รวมความสนุก เรื่องราวแปลก